เช้ามืดก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ กิ๊กจะต้องมาช่วยแม่ค้าขายข้าวซอยไก่เป็นประจำ เมื่อถึงพักกลางวันจะแบ่งเวลากินข้าวมาช่วยเก็บจานชามในโรงอาหาร กิ๊กทำงานที่โรงเรียนแบบนี้ตั้งแต่เล็กจนกระทั่งเรียนจบชั้นม หก พ่อเคยต้องคดียาเสพติดด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ขณะที่พ่อต้องโทษ กิ๊กจึงต้องเป็นหลักให้กับแม่ ความจำเป็นนี้ทำให้เธอต้องย้ายมาพักที่โรงเรียนเพื่อจะสามารถทำงานรับจ้างในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้ นอกจากนี้ยังออกทำงานให้กับคุณครูหลายคนในโรงเรียน แม้จะต้องอยู่ห่างครอบครัวและดูแลตัวเองมาตั้งแต่อายุ สิบสาม แต่เมื่อมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน กิ๊กจึงสามารถฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ จนวันนี้เรียนจบปริญญาตรีแล้วค่ะ กิ๊กจบการศึกษาคณะศิลปศาสตร์สาขารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก เพิ่งเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พ่อออกจากเรือนจำกลับมาทำสวนกับแม่ที่บ้านในอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ดีค่ะคุณพี่มาดูรถเหรอคะเดี๋ยวมีพนักงานอยู่ด้านบนนะคะ
เมื่อกิ๊กสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีและได้งานทำที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
คนที่สิบสาม
จึงมีโอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัวเต็มที่ รวมถึงส่งน้องชายเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้ด้วย ขณะนี้กิ๊กทำงานที่ศูนย์บริการเชฟโรเลตสาขานครราชสีมา
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่มา
ในตำแหน่งพนักงานให้คำแนะนำด้านการบริการหลังการขาย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าด้านบนนะ เชิญนะคะ เชิญด้านนี้ค่ะ คือหนูคิดว่าคนที่เรียนจบมานะคะ เรามีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ เรามีโอกาสที่จะได้เลือกงาน เช่นคนจบม หก หรือม สาม อาจจะไม่มีโอกาสเลือกมากกว่าเราที่จบปริญญาตรีค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะ
เขาก็มีความรับผิดชอบในในงานที่ได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็มีความกระตือรือร้นที่ที่ที่จะทำงาน สิ่งไหนที่เขาไม่รู้ เขาก็พยายามที่จะเรียนรู้คือ active ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถือว่ามีความพยายาม
แม้จะอยู่ในช่วงทดลองงาน แต่การที่เป็นคนกระตือรือร้นทำให้พนักงานรุ่นพี่ให้ความเอ็นดู และนั่นทำให้กิ๊กมีความสุขค่ะ
หนูมาจากจุดที่หนูไม่มีอาจจะไม่มีพร้อมเหมือนเพื่อนๆ และหนูสามารถมาเรียนหนังสือปริญญาตรีเหมือนเพื่อนๆค่ะ ที่เขามีเงินมีอะไรใช้ หนูมีความสุขค่ะ อยากให้พ่อแม่มีความภูมิใจว่าเออลูกฉันก็สามารถสอนให้เป็นคนดีได้ แล้วก็สามารถแบบส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีได้ถึงแม้จะเป็นแค่ชาวนาชาวไร่ธรรมดา สิ่งที่สำคัญก็คือหนูเจอปัญหาหนู เคยท้อนะคะ แต่ว่า ไม่ถอยอะค่ะ สู้ค่ะ
บรรทัดฐานคำว่าความสำเร็จของแต่ละคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่สำหรับทีมงานของเรา และสำหรับเด็กๆคนเก่งหัวใจแกร่งแล้ว เราถือว่าการที่พวกเขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆในชีวิต จนนำพาตัวเองมาสู่เป้าหมายที่วางไว้ และสามารถเลี้ยงดูดูแลทั้งตัวเองและครอบครัวได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เช่นเดียวกับเด็กๆทั้งสองคนนะคะ ที่ได้พยายามฝ่าฟัน จนวันนี้คนหนึ่งประสบความสำเร็จแล้ว และอีกคนกำลังก้าวเดินสู่ความสำเร็จต่อไปค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการของเราย้อนหลังนะคะ เปิดไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารรัก ดอท เน็ต หรือถ้าหากว่าต้องการติดต่อกับเราก็เปิดไปที่ Facebook นะคะ ค้นหาคำว่าสารรักคนเก่งหัวใจแกร่ง วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ